ก็อย่างที่เรารู้กันนั่นเองนะครับผมนะว่าตอนนี้เนี่ยโกคู 6 ดาวเนี่ยก็ได้เข้าเกมมาประมาณ6 เดือนแล้วนั่นเองนะครับผมนะก็ในคลิปนี้เราก็จะมาหาคำตอบกันนะครับว่าโกคู 6 ดาวเนี่ยมันยังใช้งานได้ดีอยู่ไหมนะแต่ก่อนที่เราจะมาเข้าประเด็นกันเดี๋ยวผมขอเข้าสู่ช่วงขายของกันนั่นเองนะครับผมนะก็ ถ้าใครเนี่ยกำลังตามหาร้านรับฟาร์มAnime Fighter หรือไม่ก็รับพาหนัน All Star อยู่เนี่ยผมมีร้านร้านหนึ่งนะที่ผมทำกับเพื่อนก็คือร้าน Eater Store นั่นเองนะก็ใครสนใจเนี่ยก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็อีกร้านร้านหนึ่งเลยเนี่ยก็คือร้านของผมเองนะ PSG Shop ก็เป็นร้านรับตัดต่อวิดีโอเกี่ยวกับ Roblox นะก็เหมือนเดิมนะลิงก์อยู่ใต้คลิปนั่นเองนะครับผมนะและอย่าลืมเข้าเซิร์ฟ Discord ของผมด้วยกันนะและโซเชียลมีเดียทั้งหมดสื่อโซเชียลมีเดียทั้งหมดของผมนะก็อย่าลืมกดติดตามด้วยกันนะมีทั้ง Twiter IG TikTok ไม่ใช่ดิFacebook Twiter IG TikTok อะไรพวกนี้นั่นเองนะครับนะแล้วก็ถ้าใครอยากได้เสื้อสวยๆแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมนะครับ AutoPHG Official Group นั่นเองนะครับผมแล้วก็เป็นกลุ่มขายเสื้อของผมนั่นเองนะก็ใครสนใจเนี่ยก็มาเข้ากลุ่มและซื้อเสื้อได้เลยนะครับนะก็ราคาเพียงแค่5 Robux นั่นเองนะก็เราเข้าประเด็นกันเลยนั่นเองนะครับผมนะ ก็อย่างที่รู้กันนั่นเองนะว่าคือโกคู 6 ดาวเนี่ยก็เข้าเกมมา 6 เดือนแล้ว นะก็ซึ่งในวันนี้เนี่ยคือมันยังใช้งานได้อยู่ไหมก็เดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบกันนั่นเองนะครับนะ ก็คือถ้าถามว่ายังใช้งานได้อยู่ไหมก็ผมก็ต้องตอบมาณที่นี้เลยนะครับว่าคือยังใช้งานได้อยู่นะ นั่นเองนะในด้านของการลงอินลงฟาร์มอะไรพวกนี้เนี่ยคือก็ยังใช้งานได้อยู่นั่นเองนะครับผมนะส่วนทางด้านของการลง story อะไรพวกนี้เนี่ย คือก็ยังใช้ได้อยู่นะแต่มันมีตัวที่ดีกว่านั่นเองนะก็คือ เจนอส5ดาวนั่นเองนะครับนะ คือมันมีตัวที่ดีกว่าแหละแต่มันก็ยังใช้งานได้อยู่ นะ ก็ ในเรื่องของการปั๊ม damage เนี่ยมันก็ยังใช้งานได้อยู่นะ คือถ้าถามว่าในการแบบลงอินลงฟาร์มไปพวกนี้เอาตัวอะไรไปดี ถ้าเอาจีนอส6ดาวหรือเอาโกคู6ดาวเนี่ยเอ้ยขอโทษขอโทษจีนอส5ดาวหรือโกคู6ดาวไปดีเนี่ยก็อันนี้ผมว่าแล้วแต่คนนะคือ ถ้าแบบ เอาตัวต้นเกมไปเนี่ยก็เอาเจนอส5ดาวไปแล้วก็แต่ถ้าใครอยากแบบปั๊ม damage อะไรพวกนี้เลยเนี่ยก็เอาโกคู6ดาวไปนะแต่ตอนนี้เนี่ยคือโกคู6ดาวเนี่ย คนเนี่ยเขาก็รู้สึกนะครับว่าคือมันก็ไม่ค่อยใช้งานได้ดีกว่าแต่ก่อนนะคือมันมีเจนอส5ดาวมาแต่ก็มันก็ยังใช้งานได้อยู่นะคุณผู้ชม ในเรื่องของการ ลงอินลงฟาร์มในพวกนี้เนี่ยแต่ทางด้านของ story เนี่ยผมเอา คือผมแนะนำนะเอาเจนอสไปดีกว่านะ แต่คือมันก็ยังใช้งานได้อยู่แหละนั่นเองครับนะก็ น่าจะเคลียร์ไปที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะก็สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนั่นเองนะครับนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกันนะครับผมนะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของผมด้วยกันนะครับผมนะก็เพิ่งกลับมาทำ All Star นะก็สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนั่นเองนะครับผมนะก็สวัสดีครับ